แฟนพันธุ์แท้ค่ะ
ตอนแรกก็คิดว่ามาลงสนุกสนุกครับพออ่านไปแล้วก็รู้สึกชอบที่เนื้อเรื่องบทอพยพเนี่ยเป็นบทที่สำคัญแล้วก็เป็นบทที่เอ่อรู้สึกว่าเข้าถึงจิตใจแล้วเข้าถึงอุปสรรคแล้วก็การแก้ไขปัญหาการอดทนต่างๆแล้วก็รู้สึกอินเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็พยายามจดจำต่างๆอ่านหลายรอบครับสนุกมาก
ค่ะก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยนะคะที่ได้เตรียมพระธรรมอพยพให้กับกรุงเทพของเราค่ะปีนี้ก็เป็นปีแรกในการที่เราได้แข่งอพยพนะคะก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งมากๆที่แบบว่าเป็นโอกาสในการที่ให้พี่น้องของเราอะค่ะได้ศึกษาพระธรรมกันมากยิ่งขึ้นในระดับที่ลงลึกค่ะเอ่อในความรู้สึกหลังแข่งนะคะก็รู้สึกแบบขอบคุณพระเจ้ามากๆรู้สึกว่าพระเจ้าอวยพรสำหรับรางวัลนี้มากๆเลยค่ะเพราะว่าส่วนตัวแล้วจะเป็นคนที่ไม่ได้ลงรายละเอียดมากนะคะแต่ว่าก็เห็นจากข้อสอบก็คือแบบว่าลงรายละเอียดสุดๆสำหรับปีหน้านะคะก็ขอเชิญชวนให้กับพี่น้องทุกๆคนค่ะไม่ว่าจะเป็นที่เชียงใหม่หรือว่ากรุงเทพมาร่วมกันแข่งขันแฟนพันธุ์แท้นะคะจะทำให้เราไม่ไม่ได้เพียงแค่ได้รางวัลค่ะแต่ว่าจะทำให้เราลงลึกในเรื่องของพระคัมภีร์ลงลึกในรายละเอียดมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้เรารู้รู้จักพระลักษณะของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นด้วยค่ะก็ปีหน้าก็ลงมาลงแข่งกันเยอะๆนะคะสนุกมากค่ะ
แฟนพันธุ์แท้ของกรุงเทพก็จบไปเมื่อกี้มันหมาดๆเลยนะคะ สนุกมากมันมาก แล้วก็ประทับใจมากเลยสำหรับพระคำที่พระเจ้าทรงให้กับเรา แล้วก็ประทับใจพี่น้องกรุงเทพนะคะ ที่สมัครกันมาดีมากแล้วเขาท่องกันมาดีเหลือเกิน เราก็ตั้งตารอว่าแฟนพันธุ์แท้โปรแกรมถัดไปจะเป็นเล่มอะไร แล้วก็เราจะร่วมสมัครแล้วก็สนุกสนานในการศึกษาพระคำของพระเจ้า รวมทั้งจะได้มาหนุนน้ำใจกันในเรื่องของพระคำพระเจ้าด้วยนะคะ ท่องเยอะๆท่องเยอะๆ
แฟนพันธุ์แท้ค่ะ